สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ม่อน ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปสอนความหมายไพ่นะครับชุดจุดเทียน2นะวันนี้ก็เป็น EP ที่ 7 นะครับก็มาดูความหมายของไพ่วันนี้จะเป็นคิวของไพ่หมายเลข 25 ถึง 28 นะครับก็จะมาดูว่าภาพรวมนะครับความหมายของไพ่แต่ละใบเป็นอย่างไรกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปลงเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันเลยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับเป็นรูปของ คนที่ถือปืนไว้ทำท่าเหมือนเดี่ยวไกลนะครับแล้วก็ พื้นหลังของตัวไพ่เนี่ยเป็นสีแดงนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกว่าความหมายของไพ่เนี่ยถ้าเป็นโทนพื้นสีแดงแล้วก็หมายถึงความเสี่ยงภยันอันตรายความรุนแรงความผิดหวังนะครับความวิตกกังวลอะไรแบบนี้นะครับเป็นเชิงลบของตัวไพ่นั้นๆนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็นพื้นแดงก็ต้องบอกว่าให้อารมณ์ของความสูญเสียหรือ ความเขาเรียกภยันอันตรายต่างๆนะครับมาดูความหมายเนี่ยครับในด้านของ ภาพรวมก่อนนะครับก็จะหมายถึงความรุนแรงนะครับการปะทะนะครับการต่อสู้ความขัดแย้งการเตรียมตัวจะมีปัญหาหรือ การที่เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงภาวะอันตรายนะครับไม่ควรเข้าไปยุ่งหรือหลีกเลี่ยงนะคราวนี้มาดูความหมายในด้านการงานครับการงานก็จะหมายถึงเรื่องของการเขาเรียกว่าบางทีอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่จะต้องตัดสินใจ ชี้เป็นชี้ตายนะครับรอให้รู้ผลรู้ดำรู้แดงหรือเป็นการแบบลองเสี่ยงอย่างแบบมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับส่วนในด้านการเงินนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการ อาจจะมีการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่ควรจะเสี่ยงนะครับการเงินต้องระมัดระวังนะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เตือนเรื่องของมีโอกาสผิดพลาดมีโอกาส ล้มเหลวหรือไม่สมหวังได้นะครับในด้านของสุขภาพนะครับสุขภาพก็เช่นเดียวกันก็ให้ระวังเรื่องของ เขาเรียกว่าของมีคมหรือว่าของที่เป็นอาวุธเป็นเหล็กเป็นอะไรที่มันมีความแข็งนะครับทำให้เจ็บตัวทำให้เลือดตกยางออกได้นะครับระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของความรุนแรงด้วยนะครับ มาดูในด้านของ สุขภาพเอาโทษทีครับเป็นความรักเนาะในคนโสดเนาะความรักในคนโสดเนี่ยก็ไม่ควรจะมีใครนั้นได้ไพ่ใบนี้บางทีคนที่กำลังโสดอยู่กำลังคิดตัดสินใจว่าจะคบดีหรือว่าจะยังไงต่อไปก็ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าให้ ดูกันไปนานๆยาวๆกันก่อนนะครับก็คือยังไม่ควรคบเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอาจจะก่อให้เกิดภยันอันตรายความรุนแรงได้นะครับคนที่เราคบอยู่เขาอารมณ์ร้อนไหมนะครับหรือว่ามีความรุนแรงหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องดูให้ดีในด้านของความรักคนที่มีคู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเช่นเดียวกันให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับความขัดแย้งรุนแรงการลงไม้ลงมือนะครับการมีเรื่องกันการปะทะกันนะครับการเถียงกันนะครับแล้วก็ สิ่งที่จะบอกคือไพ่ใบนี้มันค่อนข้างแรงเรื่องของการลงไม้ลงมือด้วยนะครับบางทีอาจจะเจอเรื่องไม่ดีนะครับสำหรับความรักของคนที่มีคู่แล้วก็ต้องถอยห่างหรือปณีประนอมนะครับอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปขัดแย้งหรือไม่ยอมกันด้วยความรุนแรงทั้งคู่ก็จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตไปกันใหญ่นะครับและนี่ก็คือความหมายของไพ่หมายเลข25นะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่หมายเลขต่อไปกัน ครับก็มาถึงไพ่หมายเลข26นะครับก็เป็นไพ่มือยื่นเหรียญและก็มีกิ้งก่าบนขอบไม้นะครับไพ่โทนภาพด้านหลังเป็นท้องฟ้านะครับดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็สีฟ้าเนี่ยกับก้อนเมฆสีขาวส่งพลังอิทธิพลความรู้สึกให้กับเราเนี่ยในเชิงบวกนะครับก็เป็นความสบายๆเย็นๆนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่ใบนี้นะครับก็โดยรวมจะหมายถึงเรื่องของความพึงพอใจนะครับเรื่องของความพอเพียงสมถะนะครับแล้วก็มีความสุขนะครับไม่ทะเยอทะยานโดยประมาณนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตเรียบง่ายเขาเรียกว่ามีเรื่องของการทำบุญช่วยเหลือคนบ้างเล็กน้อยนะครับ รู้จักกำลังของตัวเองนะครับความหมายในด้านการงานนะครับการงานก็ได้รับผลตอบแทนที่ไม่มากนักนะครับหมายถึงรายได้เงินเดือนต่างๆแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรสามารถที่จะอยู่ได้สามารถที่จะรับได้กับรายได้ต่างๆประหยัดนะครับในด้านของการเงินนะครับก็จะหมายถึงเรื่องของอาจจะมีโอกาสในด้านของ เขาเรียกว่าจัดสรรปันส่วนของเงินฝากเงินออมต่างๆไม่มากนักแต่ก็พอใจนะครับไพ่ใบนี้จะไม่ค่อยชอบเสี่ยงจะไม่ค่อยชอบการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือใช้เงินก้อนโตในการที่จะทำธุรกิจการงานนะครับเป็นไพ่ประหยัดนะครับสำหรับใบนี้นะแล้วก็ สุขภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าบางทีเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินรักษาแบบโรงพยาบาลดีๆอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะต้องรักษาตามสิทธิ์ตามอัตภาพนะครับต้องบอกว่าไม่ได้เจ็บป่วยอะไรรุนแรงแต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่จะต้องแบบว่าใช้เงินเยอะมากมายไม่ฟุ่มเฟือยนั่นเองนะครับในด้านของสุขภาพก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ตามอัตภาพในด้านความรักคนโสดนะครับก็อาจจะมีเข้ามาบ้างให้กระชุ่มกระชวยให้หายเหงานะครับแต่ก็ไม่ถึงกับจริงจังนะครับเรื่อยๆไม่เร่งรีบนะครับในด้านความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับก็บอกว่าความรักก็ เป็นไปตามอัตภาพอีกเช่นเดียวกันก็คือไม่ได้หวานแหววไม่ได้ หวือหวาหรือต้องใช้เงินเที่ยว ซื้อของเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้จะไม่มีจะอยู่กันไปแบบช่วยเหลือกันไปประหยัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขอย่างพอเพียงได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือ ความหมายของไพ่หมายเลข26นะครับมือยื่นเหรียญและมีกิ้งก่าบนขอนไม้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่ใบต่อไปกันเลยนะครับ ครับก็มาถึงไพ่หมายเลข27นะครับมือกำลัง ก่อกำแพงอิฐอยู่นะครับตามรูปภาพไพ่ก็โทนหลังก็จะเป็นสีออกน้ำตาลนะครับสีสว่างสว่างมีแสงอาทิตย์ด้วยนะครับจำไว้ว่าถ้าหลังไพ่มีแสงอาทิตย์ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นไพ่ความหมายเชิงบวกเป็นความหมายที่ดีนะครับมาดูความหมายของไพ่ใบนี้นะครับผมก็จะบอกว่าไพ่ใบนี้มันสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นความหมาย2แง่2มุมได้เหมือนกันนะครับบางทีเราต้องดูไพ่ที่เทียบเคียงด้านข้างด้วยนะครับว่าเขาสื่อถึงอะไรแล้วมาอ่านขยายความซึ่งกันและกันกับไพ่ใบนี้แต่มาดูความหมายหลักๆนะครับภาพรวมอันนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะหมายถึงเรื่องของการลงมือการลงมือสร้างการลงมือทำนะครับหรือ การทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ มีปัญหาอยู่แต่ก็ทำได้เรื่อยๆทยอยทำไม่เร่งรีบนะครับหรือเขาเรียกว่างานยังไม่เสร็จก็ทำไปแบบ เรื่อยๆนะทำคนเดียวนะครับแล้วก็เป็นไพ่ของอัตตาหิอัตโนนาโถนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเองคนเดียวแต่ไม่เร่งรีบทำจนสำเร็จทำได้เรื่อยๆนะครับความพอเพียงด้วยนะไพ่ใบนี้นะครับมองอีกมุมหนึ่งอาจจะหมายถึงการทยอยทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับหรือการทยอยหลายๆเรื่องหลายๆอย่างไม่ได้เร่งรีบนะครับค่อยเป็นค่อยไปมาดูความหมายในด้านการงานนะครับก็อาจจะหมายถึงการงานที่กำลังทำอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งอย่างมันต้องทำด้วยตัวเองพึ่งพาคนอื่นไม่ได้นะครับอาจจะเป็นภาวะของงานที่จะต้องใช้ตัวเองเป็นคนตัดสินใจแก้ลงมือเองถึงจะสำเร็จดีนะครับในด้านของการเงินนะครับก็หมายถึงเรื่องของการเก็บเล็กผสมน้อยเก็บออมทีละเล็กทีละน้อยนะครับหรือการคิดจะใช้เงินเพื่อสร้างบ้านทำปรับปรุงรีโนเวทนะครับซ่อมแซมต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เขาเรียกว่าไม่หวังพึ่งโชคลาภชอบทำอะไรเก็บเงินด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่คนที่จะหวังโชคหวังรวยทางลัดนะมาดูในด้านของสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ยก็หมายถึงการดูแลตัวเองได้ดีนะครับมีเกณฑ์เรื่องของการออกกำลังกายบ้างแล้วนะครับแล้วก็ คล้ายๆเหมือนกับว่าเริ่มหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะครับด้านสุขภาพด้านความรักในคนโสดนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกก็แปลได้2ทางนะครับสำหรับความหมายของไพ่เนี่ยการก่ออิฐเริ่มต้นเนี่ยมันก็หมายถึงการเริ่มต้นของความสัมพันธ์กับความรักก็ได้เหมือนกันต้องดูไพ่เทียบเคียงนะครับแล้วก็ ถ้ามองอีกมุมนึงก็จะเป็นเหมือนการก่อสร้าง กำแพงขึ้นมากั้นความรู้สึกหรือความคิดของเรากับคนที่เรารักมีบางอย่างเส้นผมบังภูเขาหรือว่ากำแพงปิดกั้นตัวเองอะไรแบบนี้ต้องดูไพ่ประกอบด้านข้างเทียบเคียงไว้ด้วยนะฮะสำหรับในด้านของ คนที่มีคู่แล้วนะครับความรักก็เช่นเดียวกัน นะครับบางทีมันความหมายมันก็ต้องดูไพ่ข้างๆด้วยสำหรับไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับมีบางอย่างปิดกั้นระหว่างความรู้สึกนะครับการแสดงออกระหว่างเรากับแฟนหรือคนรักอาจจะทำให้ห่างเหินกันมีบางอย่างที่ไม่กล้าแสดงออก เข้าหากันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ บางท่านก็ท่านในเชิงบวกก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการ ร่วม คิดร่วมทำเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบ้านนะครับทำที่อยู่อาศัยปรับปรุงรีโนเวทต่างๆด้วยกันนะครับและนี่ก็คือความหมายของไพ่หมายเลข27นะครับมือกำลังก่อกำแพงอิฐนะครับอันนี้ต้องดูไพ่เทียบเคียงหลายๆใบด้วยที่เราเลือกขึ้นมานะครับเป็นไพ่คล้ายๆสื่อประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่ใบต่อไปกันเลยนะครับ ครับแล้วก็มาถึงไพ่หมายเลข28นะครับค้อนทุบกำแพงแตกนะครับก็เป็นไพ่ในเซตของเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงอยู่นะครับในตอนนี้ไพ่ความหมายของไพ่ใบนี้ก็อย่างที่บอกครับดูพื้นหลังเป็นสีออกโทนแดงๆนี่ครับแล้วก็เป็นแรงปะทะของค้อนกับกำแพงด้วยก็หมายถึงเรื่องของความรุนแรงความ ใจร้อนนะครับเนี่ยหลายๆอย่างนะครับจากความหมายของไพ่นะมาดูความหมาย keyword รวมๆก่อนนะครับก็จะหมายถึงความรุนแรงการทำลายล้างนะครับการลงมือนะครับ การตัดสินความเด็ดขาดการทุบทำลายการลงทุนการปรับปรุง เรื่องของ renovate สร้างบ้านต่างๆนะครับการทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่นะครับความเด็ดเดี่ยวใจแข็งนะครับการยอมรับในสิ่งที่แบบต้องสูญเสียอย่างเด็ดขาดนะครับ มาดูในด้านของความหมายการงาน การงานจะมีโอกาสลาออกมีโอกาสที่จะเปลี่ยนตำแหน่งงานใหม่หรืออาจจะมีการเริ่มต้นที่ใหม่นะครับระวังเรื่องของความรุนแรงทางอารมณ์นะครับในคำพูดนะครับหรือการกระทำที่มีผลกระทบต่อเพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้าต่างๆนะครับอาจจะถูกมองว่าเป็นคน ขวานผ่าซากหรือใช้คำพูดรุนแรงตรงเกินไปนะครับอันนี้ต้องระวังส่วนในด้านการเงินนะครับก็มีเกณฑ์เรื่องของการ ลงทุนมีเกณฑ์เรื่องการใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าจ่ายกล้าลงทุนนะใจถึงนะครับในด้านของสุขภาพระวังเรื่องของแผลร้อนใน การกัดปากตัวเองอุบัติเหตุเจ็บตัวนะครับตกจากที่สูงนะครับฝีแตกหรือการเขาเรียกอะไร ผ่าตัดนะครับความรุนแรงนะครับมาดูในด้านของความรักบ้างนะครับความรักคนโสด อาจจะมีถ้ามีคนคุยเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ต้องเลิกกันมีเกณฑ์ต้องห่างกันนะครับเราเรียกว่าใช้การตัดสินโดยความเด็ดขาด ในด้านของความรักของคู่คนที่มีคู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าให้ระวังนะครับเรื่องของคำพูดการกระทำนะครับอาจจะมีผลกระทบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกนะครับมีเกณฑ์เรื่องของการทะเลาะการเถียงกันใช้ความรุนแรงเข้าแก้ไขปัญหานะครับหรือการลงไม้ลงมือด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยไพ่นี้จะเป็นไพ่ความรุนแรง สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับไพ่เซตนี้นะครับและนี่ก็คือความหมายของ ไพ่ทั้ง4ใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ใน EP หน้าเนาะ EP ที่ 8 วันนี้ก็ใช้เวลาประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ